ปัญญาแล้วแหละคอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจไปคอยดูความจริงของกายคอยดูความจริงของจิตใจไปรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรตัวนี้ตัวสัมปชัญญะอย่าเาเวลาไปเล่นมือถือเยอะๆเล่นเน็ตเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีสัมปชัญญะเราก็รู้ว่าไม่ควรเพราะอะไรเราไปเล่นแล้วสติเราหายหมดเลยหรือกิเลสที่ยังไม่เกิดก็เกิดกิเลสที่เกิดแล้วก็แรงขึ้น กุศลที่เคยมีก็หายไปกุศลใหม่ก็ไม่เกิดอะไรเงี้ยเพราะั้นเราพึ่งตัวเองนะตรวจสอบตัวเองเป,ป็นระยะระยะไปมีสติรู้กายรู้ใจเนี่ยต้องรู้อยู่ให้มากที่สดุดนะแล้วก็มีสัมปััญญากำกับไหมสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยอยู่ในร่องในรอยที่ถูกต้องไหมหรือทะเลถลายออกไปแล้วหลายคนภาวนามาหลายปีนะแล้วบอกไม่ได้ไม่ได้ ไม่ดูตัวเองทําไมมันไม่ได้สักทีมันเอาเวลาไปถลายซะเยอะเลยขอเล่นน้นหน่อยขอเล่นนี้หน่อยนะหมดเวลาไปวันหนึ่งวันหนึ่งพยายามช่วยตัวเองให้มากนะเอาอย่างหลวงพ่อให้ได้สิเราเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหลวงพ่อเรียนจากท่านพหลีนะท่านบอกว่าให้หายใจเข้าผู้ดอกโทวหลวงพ่อทําอย่างนั้นยี่สิบสองปีไม่เลิกเลยนะไม่ต้องมาสั่งซ้ําเลยนะ ลวงปู่ด,ดูลบอกให้ดูจิตหลวงพ่อดูจิตทุกวันเลยนะไม่เลิกนะไม่ต้องมีใครมาสั่งดูตลอดเลยนะงั้นมันไม่แปลกหรอกว่าทําไมบางคนปฏิบัติแล้วได้ผลเร็วบางคนปฏิบัติแล้วได้ผลช้าไอ้ที่ว่าได้ผลช้านะส่วนใหญ่คือไม่ได้ปฏิบัติเอาเวลาไปหลงอยู่ในโลกของความคิดไปเพลิดเพลินไปเล่นอะไรเพลินเพลินไป หลวงปู่ดูลท่านถึงบอกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติอ่านหนะังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองเนี่ยที่ท่านสอนหลวงพ่อนะประโยคนี้เท่านั้นนะนะหลวงพ่อก็ติดปฏิบัตินะก็เข้าใจคําสอนอันนี้ขึ้นมาขอให้พวกเรานะเป็นคนดีมีศีลมีธรรมนะมีสติรักษาจิตใจไปรู้อะไรควรอะไรไม่ควร ขอให้เจริญในธรรมนะถ้าทำอย่างที่หลวงพ่อบอกก็เจริญในธรรมแล้ววันนี้คุยกันเท่านี้ก็แล้วกันเดี๋ยวหลวงพ่อต้องกลับวัดหมอมารอจะถวายวัคซีนอีกแล้วนะ